กราบสวัสดีวัยรุ่นทุกท่านนะครับผมตอนนี้คุณอยู่กับช่อง ARTORNATIVE X2 นั่นเองนะครับคลิปนี้จะอันดับสายวิ่งนั่นเองนะฮะเนื่องจากว่าปัจจุบันนะครับสายวิ่งพี่ผมจะเล่นตัวไหนดีอะไรประมาณนี้นะครับผมแต่แน่นอนนะเงื่อนไขในการจัดอันดับของผมนะฮะคือต้องเป็นสายวิ่งที่เล่นได้ในแรงสูงนะครับผมกับตี้มาตรฐานเท่านั้นนะครับผมย้ำว่าตี้มาตรฐานเท่านั้นดังนั้นถ้าตี้มาตรฐานไอตัวละครที่ผมบอกเนี่ยมันเล่นได้เนี่ยคุณไปโซโล่หรือคุณไปเจอตี้ที่มันอ่อนกว่านี้นะครับผมก็สามารถเล่นได้แน่นอนซึ่งการจัดอันดับของผมมาจากดีกรีที่ผมเนี่ยเล่น 4-5 หมื่นแต้มในทุกซีซั่นนะครับผมแล้วก็เจอตี้ตึงตลอดทุกแมตช์อะไรประมาณนี้นะครับผมนะก็เรียกได้ว่าเป็นการจัดอันดับที่ค่อนข้างมีมาตรฐานสูงอยู่แล้วนะครับผมจะไม่เอาตี้ไก่ rank ไก่ rank พันเดียว 2,000 อะไรมาจัดนะครับผมนะแต่ 4-5 หมื่นขึ้นเรามาดูกันว่ามันเจออะไรบ้างนะครับผมและแน่นอนตัวละครสายวิ่งผมจะจัดมาทั้งหมด8ตัวนะครับและเป็น8อันดับเรียงจาก ความเก่งนะครับผมจากน้อยไปถึงอันดับ1นั่นเองนะครับจะเป็นตัวอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมซึ่งถ้าเกิดคุณดูแล้วและอยากได้ตัวละครเหล่านั้นนะครับผมแต่ไม่มีเพชรจะเปิดเนี่ยซอมบี้รับเปิดให้บริการแล้วนะครับผมนะขั้นต่ำบอกเลยว่าสวยๆเลยนะครับผมไม่แพงนะฮะก็ซอมบี้รัฐเขาดองเพชรไว้คุณเป็นร้อยๆ ID แล้วนะครับผมไปใช้บริการกันได้ครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวไปดูตัวละครทั้งหมด8ตัวใน meta นี้พร้อมแนวทางการเล่นเลยนะครับ อันดับ 8 ผมให้กับร็อบรุจินะครับผม meta นี้หลายคนแบบอวยตัวนี้จัดๆเลยนะครับผมนะส่วนตัวผมไม่ได้อวยนะครับแต่ผมบอกว่ามันเล่นได้แล้วกันนะครับผมจากประสบการณ์ที่เล่นเนี่ยมันผมเล่นแซทเทิลเนี่ยผมกลัวร็อบรุจิมากนะเพราะว่าถ้าเกิดเข้าธงแม่งตายแน่ๆมันไม่สนเลือดกันตายไง กันตายแบบเด้งเลือดนะฮะร็อบรุจิก็เลยมีบทบาทใน meta ปัจจุบันมาเพราะมันเป็นแซทเทิล นะครับแล้วก็ตบได้อีกหลายตัวนะครับผมนะแต่ตัวละครที่ตบไปได้เนี่ยหลักๆจะเป็นพวกนิกะนะครับผมคือตัวในห้ามประทานนิกะนะแม่งสู้ยากเอาจริงแต่ว่าเน้นหลอยธงเน้นไปตบแซทเทิลนี่ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคแต่ดึงธงของเขาเนี่ยบอกเลยเป็นรองนะใน meta นี้ผมเลยให้อยู่อันดับ8เพราะมันดึงธงยากไปนิดหนึ่งนะครับแต่มีความถึกสามารถเอาไปบวกกับพวกสายโลได้แทบทุกตัวที่เป็น meta นะปัจจุบันเลยนะครับ โอเคครับอันดับ7นะผมให้กับอุตตะดำตัวนี้จริงๆเซอร์ไพรส์ผมนะ ในยุคปัจจุบันที่มันมีแซทเทิลคือก่อนหน้านี้มันมีพวก เขาเรียกอะไรนะพวกคุซันมันสู้ไม่ได้นะครับคุซันวางฟักทองคุซันแบบตีแตกหมดนะครับผมน้องงูเขาสามารถดึงได้แต่ปัจจุบันน้องงูก็เริ่มน้อยแล้วอาจจะไปเจอคุซันกับ แซทเทิลนะครับผมมีแค่2ตัวนี้แหละส่วนใหญ่แล้วไม่ก็เซเฟอร์แถมมานิดนึงนะครับผมซึ่งอุตะที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยอุตะเนี่ยสามารถดึงได้อยู่2ตัวนะครับก็คือแซทเทิลแล้วก็ เซเฟอร์นะครับผมเพราะอะไรครับเพราะว่าอุตะเนี่ยมันสามารถวางฟักทองได้นะครับถ้าวางฟักทองเสร็จปุ๊บเนี่ยดึงธงได้เลยนะครับแซทเทิลเรียบร้อยแน่นอนแต่ต้องย้ำก่อนนะครับอุตะมันจะมีปัญหาตรงที่ว่ามันรักษาชิวได้ยากนะครับผมหมายความว่าเวลาคุณต้องดึงธงให้เสร็จถ้าดึงธงไม่ได้นะครับผมคุณจะไม่สามารถที่จะเด้งชิวกลับมาได้นึกออกปะมันมีเงื่อนไขของมันอยู่นะครับผมดังนั้นอุตะเนี่ยถามว่าเล่นยากไหมเล่นยากแต่ดึงธงแซทเทิลได้ พอๆกับนิจิเลยคือดึงได้เกือบ 100% อ่ะถ้าไม่เจอลุงแสงขัดนะ อันดับ 6 แล้วครับผมตัวดึงตรงกลางที่ดีที่สุดในช่วงต้นเกมฮะเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการดึงท้ายเกมด้วยนะครับผมก็คือถ้าช่วงต้นเกมเนี่ยโรเจอร์เนี่ยมันจะมีประโยชน์เพราะว่ามันสามารถวิ่งดึงได้เลยถ้าฝั่งตรงข้ามไม่มีเจอร์นะครับมีเป็นนิกะอะไรเงี้ยเราสามารถ dodge ทมินแล้วก็ดึงได้เลยนะครับผมและทำให้ลูกเกมได้เปรียบปัจจุบันเน้นธงกลางก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมสำหรับตี้ที่แบบว่ามาตรฐานนะฮะเขาจะเน้นธงกลางเสร็จปุ๊บก็จะกันธงนู่นนี่นั่นนะครับผมก็โซนธงกันอะไรประมาณนี้ถ้าได้3ธงก่อนต้นเกมมันก็ดีไงซึ่งโรเจอร์เลยมีบทบาทและมันไม่ตก meta ที่นะมันสามารถเล่นได้ใน meta นี้ก็เล่นได้นะครับผมโอ้โหถือว่าโคตรโหดเลยทีนี้ถ้าเกิดคุณอยากดึงธงแซตเทิลนะครับผมมันมีเงื่อนไขนิดนึงครับก็คือโรเจอร์สามารถดึงได้นะดึงธงกับแซตเทิลแต่ห้ามไปคนเดียวนะครับผมจะต้องมีลุงแสงคอยประคองด้วยนะครับเช่นลุงแสงตีแซตเทิลให้ล้มโรเจอร์ดึงโรเจอร์ดึงเสร็จก็ dodge ออกมาลุงแสงตีแซตเทิลให้ล้มแล้วก็ดึงอะไรประมาณนี้มันจะมีสลับจังหวะกันได้นะซึ่งอันนี้ก็สามารถดึงธงได้ผมเคยเสียธงเพราะโรเจอร์มาแล้วนะเวลาเล่นแซตเทิลแต่มันต้องมีตัวขัดนะครับแต่ถ้าโรเจอร์ดึงคนเดียวเนี่ยเกรดเต็มๆเนี่ยยังไงก็ดึงยากครับ เรียกได้ว่าเป็น Legend ที่โคตรโหดนะครับผมนะนี่น่าจะเป็นอันดับ 5 แล้วนะครับผมก็คือบรูโน่นั่นเองนะฮะตัวละครนี้ผมสอนการ dodge แบบ bug ไปแล้วลองไปดูได้นะครับผมลองไปหาดูได้นะครับคือถ้าตัวนี้มันสามารถที่จะดึงธงกับแซตเทิลได้ดีมากๆนะครับผมและรวมกับสายโล่ทุกตัวที่มีใน meta นี้จะเป็นน้องงูจะเป็นคุซันเนี่ยบรูโน่สามารถพลิกเกมได้เว้ยแล้วบรูโน่เนี่ยดีมากๆคือมันสามารถไปธงกลางได้นะครับผมกิ้งหรือ move ธงหรือ warp ธงคือเป็นตัวละครที่เป็นวิ่งจ๋ามากอ่ะคือไม่ต้องไปไล่ฆ่านะมันไล่ฆ่าไม่ได้นะครับผมถึงแม้จะโดนลุงแสงค่อนข้างแรงแต่มันการันตีธงให้คุณถ้าเกิดแมตช์นั้นเนี่ยมันไม่มีลุงแสงเว้ยแล้วมันก็สามารถดึงธงแซตเทิลได้ประมาณว่าแซตเทิลตัด max HP แล้วก็จริงแต่ว่าแซตเทิลมันก็จะฆ่าเราไม่ได้นะครับ damage แซตเทิลมันไม่สามารถฆ่าบูโน่ได้นั่นเองนะนอกจากจะ instant kill หรือว่าแทงโดนเท่านั้นเองดังนั้นบูโน่ก็เลยกลับมามีบทบาทเยอะมากนะครับใน meta นี้นะลองไปเล่นกันดูนะครับสำหรับบู โอเคครับมาอีกหนึ่งตัวนะครับผมตัวนี้ผมมองว่าเป็นอันดับ 4 แล้วนะฮะซึ่งตัวละครนี้ผมให้ดีกว่าเจอดำนะเนื่องจากว่ามันไปดึงธงกลางก็ได้นะครับผมและช่วง late game มันสามารถเคาน์เตอร์ให้กับแซตเทิลได้นะซาโบตัวนี้นะครับถ้าเคาน์เตอร์แม่นๆนี่ผมบอกเลยแซตเทิลร้องนะแล้วเวลาผมเล่นซาโบเนี่ยเดี๋ยวผมจะมีคลิปซาโบลงให้ดูด้วยนะครับคือผมไปเล่นมานะจาก rank สูงๆนะครับผมแซตเทิลไม่ค่อยกล้ากับซาโบเลยเอาบอกตรงๆนะคือหนีอย่างเดียว มันถ้าโดนเคาน์เตอร์คือจบอะประมาณนี้นะครับผมจะหลอกตีก็ไม่คุ้มด้วยนะครับแล้วก็ซาโบเนี่ยมันถึกกับแซตเทิลมากนะถ้าเคาน์เตอร์สำเร็จคือจบนะครับซาโบตัวนี้โหดมากเอาจริงๆใน meta นี่นะครับผมแต่ข้อเสียเลยมันแพ้ลุงแสงขาดลอยไปหน่อยนะครับก็เลยทำให้ เขาแทนที่จะขึ้นอันดับต้นๆอันดับ1อะไรเงี้ยมันก็ขึ้นไม่ได้นะครับโดนลุงแสงคุมกำเนิดซะก่อนนะครับแต่ว่าเล่นได้ไหมถ้าเกิดคุณเล่นช่ำๆเล่นพิวๆผมบอกเลยว่าโคตรสำคัญอะซาโบโหดมาก อีกหนึ่งตัวละครที่โคตรน่ารำคาญนะครับวันนี้ผมให้เป็นอันดับ3เลยนะนั่นคือนิจิครับคือเจอใน rank เนี่ยผมร้องตลอดเวลาผมเล่นแซทเทิลนะ หรือว่าเล่นพวกหลายๆตัวจะเป็นคุซันจะเป็นโอ้โหหลายตัวผมว่าตัวนี้โหด นะครับเด้งชิวถ้าเกิด cancel สายฟ้าได้เด้งชิวเด้งชิวเรื่อยๆเลยเอาง่ายๆตัวนี้นะครับดึงธงแซทเทิลได้ 300% อ่ะ <laughs> แซทเทิลเอาจริงถ้าสมมติฝั่งตรงข้ามนะฮะแบบประมาณว่าตีเขานำแล้วธงนำแล้วแล้วแซทเทิลเขาเปิดมา4ตัวอย่างเงี้ยมีนิจิในทีมตัวเดียวเนี่ยผมบอกเลยนะดึงทั้งหมดเลยฮะดึงเสร็จนะครับบอกเลย <laughs> คือไม่มีใครสู้นิจิได้เลยใน meta นี้ผมบอกเลยว่า ในเรื่องของสายโล่นะครับผมแบบรับมือได้หมดอ่ะพวกกันฐานะทั้งหลายนะครับผมดังนั้นนิจิเนี่ยผมให้เป็นอันดับ3 top three เลยเก่งโคตรเก่งแต่ตัวนี้ต้องบอกก่อนนะฮะมันไม่เหมาะกับมือใหม่ที่เพิ่งเล่นนะเพราะมันต้องอาศัยประสบการณ์ในการ dodge นิดนึงนะครับผมถ้าเกิด dodge ไม่เก่งอย่างผมเนี่ยสมมติว่าบางแมตช์เนี่ยผม dodge ไม่เก่งเงี้ย ผมพลาดอย่างเงี้ยผมหลุดอย่างเงี้ยเอ้ยผมดึงธงไม่ได้เลยนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าเจอพวกลุงแสงตบไงแต่ถ้าเกิดเราสามารถ dodge ลุงแสงได้อะไรเงี้ยไม่ยอมไม่ตายง่ายๆอ่ะผมบอกเลยว่าตัวเนี้ย แม่งน่ากลัวที่สุดเลยตอนนี้ อันดับ2นะครับผมให้กับรูฟินนิกะนั่นเองนะฮะตัวนี้ก็ยังติด top tier ผมอยู่เช่นเคยนะครับผมเพราะอะไรฮะเพราะว่าในตี้ผมก็ยังใช้นิกะกันอยู่แล้ว แต่นิกะเนี่ยผมบอกเลยนะในยุคปัจจุบันเนี้ย คนที่รู้สึกว่านิกะมันเล่นยากนะครับผมหรือมันกากหรือมันแพ้อะไรเงี้ยผมไกด์นิดนึงนะ rank สูงเนี่ย ตี้ผมนะที่เล่นอยู่อะ นิกะก็ยังเป็น main วิ่งให้ผมอยู่นะครับผม ไม่ได้ถึงขั้นว่าจะเอานิกะไปตบลุงแสงนะบางคนบอกพี่เอานิกะไปตบลุงแสงเลยนู่นนี่นั่นคุณกำลังทำให้สายวิ่งไปตบลุงแสงอ่ะผมเข้าใจได้แต่มันจะเสียความเป็นวิ่งไปมากๆนะครับผมตี้ที่ผมเล่นอยู่ปัจจุบันนิกะต้องดึงธงได้ด้วยนะครับ ดังนั้นผมมองว่าที่ผมเล่นกัน 4-5 หมื่นแต้มเนี่ยนิกะยังมีบทบาทเรื่องการดึงธงอยู่ถึงแม้ว่ามันจะดึงธงยากจริงแต่ว่านิกะไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวฮะมีพวกพ้องฮะผมเล่นลุงแสงผมอะไรก็ต้องไป support นิกะอีกทีหนึ่งนะครับผมดังนั้นนิกะก็ยังจำเป็น และอันดับหนึ่งที่ผมให้ในชาร์ตวันนี้นะครับผมคือจินเบนั่นเองนะฮะคือโอ้โหพี่ต้อทำไมถึงว่าเป็นจินเบด้วยครับพี่จินเบเป็นตัวละครที่ดึงธงแซทเทิลได้ดีที่สุดนะเพราะมันมีน้ำวนชักโครกของเขานะฮะสามารถดึงธงได้โคตรเก่งเก่งจริงๆแล้วก็เป็นตัวป่วนมากนะครับแต่จินเบมันมีเงื่อนไขนิดหนึ่งนะฮะคือผมมองว่าเลเวล80มันยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับผมจินเบอาจจะต้องเวล100นะครับเวล100เนี่ยสำหรับผมนะดึงดีโหดมากอ่ะ มันเหมือนกับเอานิจิเอาบูโน่มารวมกันนะ นึกภาพไหม แล้วตัวนี้นะครับผมสามารถแก้ธงให้คุณได้เสมอนะฮะ สมมติว่าจินเบไปธงกลางใช่ไหมเขาดึงธงกลางได้ก่อนคุณเอาจินเบโดดก็ไปดึง คิซารุ skill เข้ามาเนี่ยไม่ตายนะครับ ไม่ตายนะครับคือถึกมากอ่ะ ยิ่งเวล100เนี่ยผมเคยเล่นคิซารุซับผมตันนะแล้วใส่ damage full มากนะครับผมกระโดด skill ใส่จินเบเนี่ยเลือดลดลงไปไม่ถึง 20% นะ เฮ้ยโหดมากดีกว่าบูโน่เยอะมันคือบูโน่อัปเกรด นะครับผมตัวนี้บอกเลยเล่นไม่ได้ยากด้วยนะครับและ skill warp ของเขาเนี่ย warp ปุ๊บดึงธงได้ warp ปุ๊บดึงธงได้เขาดึงธงได้กับสายโล่ในปัจจุบันทุกตัวผมเลยให้ตัวนี้เป็นอันดับ1นะครับลองไปเล่นกันดูนะครับผมบอกเลยว่าโคตรเก่ง เอาละครับนี่ก็คือ10อันดับขออภัยนะ8อันดับนะครับผมนะซึ่งมีตัวละครหลายตัวนะครับทั้ง Legend นะฮะแล้วก็ EX นะครับนี่คือ8ตัวใน rank สูงที่ผมเจอเรียงตามลำดับไปนะครับ8ถึง1นั่นเองนะถ้า1เนี่ยผมเจอเริ่มบ่อยละนะครับผมคุณสามารถเอาไปเล่นได้ถ้าเกิดคุณมีตัวเหล่านี้นะเอาไปเล่นวิ่งได้เลยผมการันตีว่าแต้มคุณขึ้นแน่นอนผมบอกเลยนะครับผมนะและแน่นอนครับผมถ้าเกิดคุณมองหาไอดีเกมมากมายนะครับผมหลายๆเกมเลยนะครับร้านนนช็อปเปิดให้บริการแล้วนะครับผมนะก็บอกเลยว่ามีทั้งเกม One Piece Dragon Ball Legends บีเบฟโซนะครับผมครบวงจรที่เดียวกับร้านนนช็อปเท่านั้นนะครับผมโอเคถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับอยากดูตัวละครไหนเป็นพิเศษลองคอมเมนต์เข้ามาบอกหน่อยนะครับจะได้ทำคลิปแนวทางให้ดูนะครับผมว่าเล่นยังไงแนวทางยังไงเทคนิคเป็นยังไงนะครับผมนะชื่นชอบก็ติดตามไว้นะครับคุณดูช่องนี้คุณเล่นเก่งขึ้นแน่นอนไม่มีกากลงแน่นอนนะครับผมโอเคพบใหม่คลิปหน้าครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ